ต่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมจากกิจที่เวลาแล้วอยู่กับเกม Plant vs Zombies นะคะอู้ ก็จะเห็นว่าผมไม่มีเน็ตแล้วตอนนี้ผมไป เล่นอันนั้นก่อนแล้วนะนี่ทุกคนก็จะเห็นว่าผมได้เล่นข้าวโพดไปแล้วเพราะมันอยากเล่นเกินโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นข้าวโพดตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงด่านที่ผมถึงล่าสุดเลยแล้วกันนะไป let's go อ่ะเก็บเงินก่อนอย่างแรกอย่างแรกก็คือเราต้องเก็บเงินก่อน ให้สามารถซื้อทานตะวันได้ คือเหมือนว่าทานตะวันสองหัวมันจะโดน nerf หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ด้วยเหมือนว่าแต่ก่อนมันมันเก่งกว่านี้ไม่ใช่เหรอ คือแบบมันออกเงินโคตรช้าและแถมราคาโคตรแพง อือฮึมามามา อือฮึ อ่า โอเคที่พอดี speed มันก็ออกเงินเร็วอยู่นะ ยังได้อยู่ที่ด้านบน เฮ้บเอ่อฝั่งนี้ อืมออกเงินได้โคตรเร็วเลย มันก็เก่งใช้ได้อยู่นะ ถ้าเกิดดูดีๆแล้วมันก็ใช้ได้อยู่ แต่มัน ยังไงมันก็ใช้ยากอยู่ดีมันก็ต้องมีตุ่นไว้ค้ำก่อนนะ มันก็อาจอาจจะไม่รอดหรอก ไปวางอีก วางข้าวโพดแล้วละมาวางข้าวโพดเลย ข้าวโพดนี่ตัวโกงในภาคแรกเลยเพราะภาคแรกมัน slow แบบโอ้โหโคตรเก่ง แต่ตอนนี้มันมันมีตัวแก้ทางแล้วไงเช่นตัวผู้หญิงคนนี้ที่ป้องกันจากหัว อืมจบ นี่ไหม มันจะตีเป็นเนยทำให้มัน slow ซึ่งโคตรเก่งอะ อย่างเท่ โอ้ด้านแรกไม่ใช่ด้านล่าง ด้านล่างเหมือนจะมาละโอเควางไป โมเดลก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ยดูบอกว่าสีจะเข้มขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เก็บมาเก็บมา ครับเอ่อ เอ๊ะโอเค เฮ้ยมันมาแยะ เอ๊ะ โอเคอย่างน้อยยังจัดการไม่ได้อยู่ วางอันนี้ไปเลย พีจูเตอร์สอง หรือว่าเรียกง่ายๆว่า repeater นั่นแหละ วางไปอีกวางไปอีก อุ้ยตะกี้ตะกี้ทำอะไรอ่ะ เขาเผลอกดใช้อันตีเหรอ ใช่ไหม น่าใช่นะ เออจัดการมันเออนี่ ไอตัวหัวนี่มันแบบเป็นตัวปัญหาจริงๆนะ โอ้เผลอวางตรงนี้ดอกแม่งเลย โอ้ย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 เออดียังจัดการมันได้อยู่โอ้ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง เออยังชั่วก็ยังชั่วหน่อยที่ทำได้อยู่ โอเคจัดการเลยจัดการ ไฟฟ้าเลยอืมนี่ แรง คือแบบต้นต่อไฟกับไอ้เนี่ยคือโคตรโกงเลย ที่ผมได้มาว่าผมไปเล่นเจ็ดวันมาแล้ววันที่เจ็ดมันมีรางวัลเป็นต้นต่อไฟ ก็เลยได้ลองใช้เป็นครั้งแรกเลย โอเคชนะละ เดี๋ยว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 นี่มึงวางบนน้ำด้วยเหรอเอานี่ไปดูเดิมแต่ก็เอาตัวน้ำแข็งไปด้วย
ดีมาก
เอาต้นต่อไฟไปแล้ว อืมเอาตุนไปตุนนี่ตัวโกงมากในภาคหนึ่งอ่ะ คือแบบ คือแบบโอ้ยโคตรเก่งอ่ะ คือแบบมันก็แค่ระเบิดใช่ไหมแต่ว่าราคาถูกและแถมตอนแรกๆอ่ะคือแบบเราจะผลิตเงินได้ช้าใช่ไหมแต่พอวางตุนไปปุ๊บเอาไปถ่วงเวลาได้เลยคือแบบดีจัด เฮ้ย คือแบบ อย่างน้อยอ่ะ ไม่มีตุนนี้ใช่ไหมก็เอาตุนเนี่ยไปทำได้เลยราคาถูกมากยี่สิบห้าบาท ตัวโกงมากเลยตัวนั้น ว่าอยู่ทำไมคนถึงชอบตุ่นกันเพราะมันเก่งอย่างนี้เอง โอเคนี่วางตุ่นอย่างนี้เลยแล้วก็รอให้มันมาถึงแล้วพอมันมาถึงใช่ไหมตุ่นมันก็จะโตแล้วมันก็แล้วซอมบี้มันก็ไปเหยียบแล้วก็จะระเบิดตุ้ม ตาย แบบอย่างดีอะ จังหวะนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนแล้วกันไป let's go เออโอเควางตุ่นไปตรงนี้ ชุดเดิมชุดเดิมวางข้าวโพดไป ข้าวโพดนี่ต้องมีอยู่แล้วราคาถูกแถมโกงมากเลยด้วย เนี่ยโกง เอาพูดว่าโกงก็ปาเนยเลยเว้ย อืมรู้ใจจริงๆ โอเค เริ่ม เริ่มตรงนี้ วางผิดโอ้ย ต้องวางให้มันเป็นแถว หรือใครจะวางยังไงก็ได้แต่ผมอยากวางเป็นแถวมากกว่านะ เออ อะไรวะเนี่ย แช่มันได้ไหมแช่มันได้ไหม แช่ก่อน เว้ย น่าเกลียดมากเลย อืม อืมอืมคุ้มไหมวะเนี่ย พูดถึงเรื่องมันน้อยดีเว้ย น้องเลยชอบชอบชอบ แต่อันตีของข้าวโพดนี่โคตรโกงเลยถ้าเกิดมีซอมบี้เยอะแบบปาเนยใส่ทั้งวันแบบปาเนยใส่อะแล้วแบบ ซอมบี้ไม่สตันช่วงแบบอะแบบ โคตรโกงเว้ย แบบอย่างเลยอะ โอเค อืมอย่างนี้ก่อน รถมันมาเฮ้ยเดี๋ยวระวังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้กูเห็นอะไร ตะกี้ตะกี้กูเห็นอะไร เออ ยิงทั่ว map เออเป็นไงตายหมด map ครับตายหมด map โอ้โหโคตรโกง เฮ้ยอย่างโกง ตายหมด map เออ อืม อันติอืมอืมอืมตายหมด map ตรงนี้ยังเหลือเหรอ อืม คนนี้ก็ต้องว้า โอเคว่าต้องต้องจบคลิปแล้วแหละ คลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ว่าผมขอ นิดสักหน่อยเถอะเพราะอยากอัดคลิปให้ทุกคนดูมาก ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ